皆さんこんにちは。私たちはハロヒです。私はアイリンです。
私はマキです。
私はノミです。สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่อง Kodomo IT ค่ะหนูไอริน
มากี
และพี่อูมี วันนี้เราจะมาพับกวางเรนเดียร์กันนะคะ ไปเริ่มพับกันเลย นี่เราจะมาพับกวางเรนเดียร์กันนะคะ อุปกรณ์ในวันนี้ก็จะมีกระดาษโอริกามิในขนาด เจ็ดจุดห้าคูณสิบห้า เซนนะคะ อุปกรณ์เสริมในวันนี้ก็จะมีไม้บรรทัดและก็ดินสอนะคะ ไปเริ่มพับกันเลย ขั้นตอนแรก พับครึ่งหนึ่งก่อน เสร็จแล้วแล้วก็กางออกมา แล้วเราก็หันมาฝั่งนี้ แล้วเราก็ขีด สองจุดห้า เซนนิดนึง แล้วเราก็หันมาฝั่งนี้ แล้วเราก็ปลายกระดาษมาชนกับที่เรามาร์กไว้ นี่ มาร์กให้ได้ตามขีดรีดมาให้ได้ตามรอยตรงนี้นะ กางออกมาแล้วเราก็หันมาฝั่งนี้ แล้วก็พับขึ้น แล้วก็ทำเหมือนกัน รีดพับขึ้นมาตรงนี้นะ แล้วเราก็พับสามเหลี่ยม แบบนี้ กางออกมาแล้วเราก็พับสามเหลี่ยมอีกข้างนึง แล้วเราก็เปิดมา แล้วเราก็พับขึ้นไปตามรอยตรงนี้ ตามรอยตรงนี้ นี่พับขึ้นไป แล้วเราก็กลับมา แล้วก็พับขึ้นไปตามรอยนี้เหมือนกันแล้วเราก็กางมา แล้วเราก็เอาด้านนี้มาชนตรงรอยตรงนี้ แล้วเราก็กลับมา แล้วเราก็ด้านนี้พับขึ้นไป รีดให้หมดเลย แล้วเราก็กางออกมา หันมาฝั่งนี้ แล้วเราก็ทำเหมือนกันเลย และเราก็เอาด้านนี้พับขึ้นไปแบบนี้ แล้วเราก็กางออกมา แล้วก็พับฝั่งนี้ครึ่งหนึ่ง ให้ถึงตรงนี้นะ แล้วเราก็มาฝั่งนี้ แล้วเราก็ พับเข้ามาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พับมาครึ่งหนึ่งตามรอย แล้วเราก็หักตรงนี้มาตามรอยตรงนี้ แล้วก็เอาด้านนี้พับมาตรงนี้ นี่แบบนี้ ชึบ แล้วก็กางออกมา เปิดออกมา แล้วเราก็หันมาฝั่งนี้ แล้วกดมาตามรอย แบบนี้ แล้วเราก็ บีบมาตามรอยแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็กางออกก่อน แล้วเราก็ พับมาตรงนี้ รอยตรงนี้ แล้วเราก็พับกลับขึ้นมา หันมาฝั่งนี้ แล้วก็ด้านนี้ชนตรงกลาง แบบนี้ แล้วเราก็เปิดเปิดข้างใน มันมาอย่างนี้ นี่ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะ ชุบ แล้วเราก็หันมาฝั่งนี้ แล้วก็เอาพับขึ้นไปตามรอยตรงนี้ แล้วเราก็พับกลับลงมาแบบนี้ แล้วก็ทำเหมือนกัน กดมาแบบนี้ ด้านนี้เราจะต้องเอาฝั่งนี้พับเข้ามานิดนึงด้วย แบบนี้ ทั้งสองข้างเลยนะ นี่ ชุบ แบบนี้ แล้วเราก็หันมาฝั่งนี้ นี่ แล้วเราก็เอา มุมนี้พับเข้ามา แล้วก็เอาปลายอย่างนี้ ชนตรงนี้ แบบนี้ ทั้งสองข้างเลย แต่รีดให้แค่ตรงนี้นะ แล้วเราก็ มาแบบนี้บีบตามรอย นี่แบบนี้ เลย แล้วเราก็เอา ตรงนี้เราตรงนี้มาชนตรงนี้ แบบนี้ แล้วเราก็กดมาแบบนี้ แล้วก็ทำเหมือนกัน ก็จะได้แบบนี้เลย แล้วเราก็เอา ตรงนี้ ขึ้นมา แบบนี้เลย แบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะ แล้วก็กดตรงนี้นิดนึงจะได้ง่ายขึ้น ก็จะได้แบบนี้เลย แล้วเราก็ เอาด้านนี้มาชนกับปลายตรงนี้ แบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็ เปิดออกมาก่อน แล้วก็กางออกมา แล้วเราก็ ขีดตรงนี้ให้เป็นสามเหลี่ยม ก็ กดมาแบบนี้ แล้วก็กดมา ตามแบบนี้ แต่เดี๋ยวเราทำเขากวางให้เป็นหยักๆแบบนี้ก่อน เราก็ต้องกดตรงนี้ตามรอยที่เราทำเป็นสามเหลี่ยมไว้ อืม แล้วเราก็ ขยับขึ้นมานิดนึง ไม่ต้องเวลาพับไม่ต้องชนตรงนี้นะ แล้วเราก็พับ สลับไปสลับมาแบบนี้ นี้ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลย นี่ ก็ได้ความ เขากวางนี้ แล้วเราก็มากดสามเหลี่ยมตามรอยที่เราเคยพับไว้ นี่ แล้วเราก็อย่าลืมหางตรงที่เราเคยทำรอยไว้นะ นี่ ก็เสร็จแล้วนะคะกับการพับกวางเรนเดียร์ ก็เสร็จไปแล้วนะคะกับการพับกวางเรนเดียร์
เก็บอะไร น่ารักมากเลย
ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของนะคะ
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายคิวจะเต็มพวกไหนคะ
เจอกัน